นั่งข้างบนตรงนี้ข้างบนเลย
บนโซฟาเลยครับคุณแม่บ้านครับด้วยกันเลยครับสาธุ คุณแม่บ้านข้างๆพี่ผู้ชายก็ได้ครับจะได้สะดวกเวลาตรวจน้ำครับสาธุ
มันเกิดไหม
วันเกิดผมครับ
โอ้มีเกิดเขาด้วย เท่าไหร่นะ อายุ
อายุห้าสิบหกครับอาจารย์
ห้าสิบหกโอ้
ของคุณผู้หญิงเป็นวันเกิดหรือวันพิเศษอะไรไหม
อ๋อไม่ <chuckles> เฉยๆค่ะ
ครับสาธุ
ขออนุญาต ไล่ตั้งแต่เป็นท่านเป็นวันเกิด มีเด็กชายดนุพัฒน์ พานุนทัน ได้มาทำบุญตักบาตรกับคุณแม่คุณแม่นางเยาวลักษณ์ นุโพชัยได้มาทำบุญตักบาตรกับลูกชาย เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายด้วยวันนี้มา ใจในวันที่ อาทิตย์ที่สิบ สี่เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษา เด็กชาย นานุพันธ์ ดานุพันธ์นานุพันธ์ พานุพันธ์ขอให้บารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกที่ภาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ ท่านต่อไปก็เป็นวันเกิดอีกท่านหนึ่งคือ นายอภิสิทธิ์ ตางามได้มาทำบุญในโอกาสครบรอบวันเกิดอายุ พอดีพอดีห้าสิบ หกปีอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลง จงปกปักรักษา นายอภิสิทธิ์ ตางามขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกที่ภาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุจากอายุห้าสิบหกปีก็เพิ่มอีกนิดหนึ่งเพิ่มเป็นเก้าสิบหกห้า เก้าสิบห้าปีนะ ขอมีพลานามัยแข็งแรงนะเมื่อได้เก้าสิบห้าปีแล้วขออีกเป็นร้อย เก้าปีนะคุณโยมก็เป็นสะพานบุญมาด้วยคือนางสัชิธร นางสัชิธรตางามได้มาทำบุญด้วยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละพุทธิภาลาติกาทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ท่านต่อไปคือนางสาวชุติมน นามสกุล
ดลนิมิตสกุล
ดลมิสกุลได้มาทำบุญกับบาตรเป็นคุณหมอนะนี่นะ ขอขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา แพทย์หญิงชุติมน ดลมิสชุติมนดลมิสกุลขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกขิภาลาติการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
ติโยวิวัช
ชันโตสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีเท กา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุฒา
ปจา
ยิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสาธุสาธุ